หมายเลข 19 พลังแห่งความสำเร็จจากผู้อุปถัมภ์เป็นเลขดีมากเหมาะสำหรับผู้ชาย ชอบศึกษาหาความรู้ชีวิตมักประสบความสำเร็จจากผู้อื่นที่ใหญ่กว่า มีสติปัญญาดีฉลาดหลักแหลมได้รับความอุปการะจากผู้ใหญ่ จะได้รับเกียรติอย่างสูงในสังคมจะได้ตำแหน่งใหญ่โตในหน้าที่การงาน และมีความเชี่ยวชาญพิเศษทางการศึกษา ไม่อับจนมีคนช่วยเหลือส่งผลดีให้กับอนาคตพบกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เลขนี้ดีกับผู้ชายแต่เลข 19 นี้ไม่เหมาะกับผู้หญิง จะทำให้ตกพุ่มไม้กำพร้าพ่อก่อนแม่ บางครั้งส่งผลให้สามีตกจากตำแหน่งหรือถูกแย่งงาน ชีวิตมักมีปัญหาเรื่องคู่ มักจะเป็นภรรยาน้อยของผู้อื่นหาตัวจริงไม่ได้ ถึงแม้จะประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆก็ตาม ผู้ชายดีแต่ผู้หญิงควรเปลี่ยนครับ งานที่ดีจะเกี่ยวข้องกับการศึกษา ครูอาจารย์นักวิชาการงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถมากๆ นักธุรกิจนักวางแผนงานโครงการต่างๆ